เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน ท่านที่รักทั้งหลาย ในวันนี้ เราได้มารวมกันในสายพระเนตรของพระเจ้า ต่อหน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และบริสุทธิ์นี้ ในพิธีแต่งงานของชายหญิงคู่นี้ ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ที่แสดงให้เห็น การรวมเป็นหนึ่งเดียวของความรัก ไม่มีอะไรเป็นที่คลางแคงน่าสงสัยว่า ไม่เหมาะสม หากผู้ใดคิดว่า ทั้งสองไม่สมควรแต่งงานกัน ไม่ว่าโดยเหตุผลใดๆก็ตาม ขอจงพูดออกมาเดี๋ยวนี้ หรือไม่ ก็ยอมรักโดยดุษฎี
ขออย่าให้มีใครพูดอะไรเลยนะ พี่วัดรักวา พี่วัดจะดูแลวาอย่างดีตลอดชีวิตของพี่วัดเลยนะ วาไม่ต้องห่วงนะ ชีวิตพี่วัดทั้งชีวิต พี่วัดให้วา
คุณอภิวัฒน์ คุณสัญญาว่าจะรัก จะดูแลให้เกียรติดูแลผู้หญิงคนนี้ แม้ยามเจ็บป่วย คุณจะไม่นอกใจเธอ จะซื่อสัตย์ต่อเธอ ไปจนกว่าชีวิตทั้งสองจะสิ้นลงหรือไม่
ผมสัญญาฮะ ผมสัญญาอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
ตอบสั้นๆก็ได้
ผมสัญญาครับ
คุณวาปี คุณสัญญาว่าจะรัก จะดูแลให้เกียรติ ดูแลผู้ชายคนนี้ แม้ยามเจ็บป่วย คุณจะไม่นอกใจเขา จะซื่อสัตย์ต่อเขา ไปจนฝ่าชีวิตคุณทั้งสองจะสิ้นลงหรือไม่
ว่า
คุณวาปีคุณจะสัญญาหรือไม่
ว่าจ๊ะ
ดิฉันสัญญา เราสัญญาค่ะ
พูดตามเพื่อความรัก ที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเรา
เพื่อความรัก ที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเรา
จนฝ่าความตายจะพรากเราจากกัน
จนกว่าความตายจะพรากเราจากกัน
แม้ความตายจะพรากเราจากกันแล้วนะวา ผมก็จะรักวาทุกๆชาติไป
มีแหวนมาไหม ด้วยแหวนวงนี้ ผมแต่งงานกับคุณแล้ว
ด้วยแหวนวงนี้ ผมแต่งงานกับคุณแล้ว
ด้วยแหวนวงนี้ ดิฉันแต่งงานกับคุณแล้ว
ด้วยแหวนวงนี้ ดิฉันแต่งงานกับคุณแล้ว
ในนามแห่งพระเจ้าขอประกาศว่า ชายหญิงคู่นี้เป็นสามีภรรยากันแล้ว
แต่ว่า ฝากดูแลวาด้วยนะ ผมรักวามาก แต่ผมจะไปคอยวาที่ไหนสักแห่งตลอดไป ยินดีด้วยนะทวัฒน์ วา ผมยินดีด้วยนะ ก็ ขอให้วามีความสุขมากๆนะครับ
สามหมื่นแต้ม ปรากฏกายตอนกลางวันได้สามนาที ยินดีด้วยนะ สำหรับการ turn pro เป็นเทวดาล่าสุด
หมายความว่าผม
ใช่ ก็คุณน่ะรู้จักรักแท้ รู้จักเสียสละ ข้างบนน่ะ ยังมีที่ว่างสำหรับคุณอีกนิดหน่อย
หลังเรื่องที่ผมทำมามัน
ช่างมันก่อน ล่ำลากันซะนะ นับจากนี้ไปอีกสามนาที เริ่ม
พี่ดำเนิน
ผมเองครับ เราเจอกันได้นะ เราพูดคุยกันได้ด้วยนะวา
ใช่ค่ะใช่ เราคุยกันได้ เราพูดกันได้จริงๆด้วยอ่ะ แต่ แต่ว่าแต่งงานแล้วอ่ะ
อ๋อผมรู้แล้วฮะ ผมมางานแต่งงานวาตั้งนานแล้ว ผมอยู่ใกล้ๆวาทุกๆนาที อยู่ทุกๆความคิด อยู่ทุกๆลมหายใจเลยนะ
อาหลางบอกว่า พี่ดำเนินจะไปเกิดเป็น
อ๋อไม่หรอกครับ ผมไปดีแล้ว ผมจะได้เป็นเทวดาด้วยนะ
จริงเหรอคะ มาดีใจด้วยนะคะ
ผมขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน ผมจะจดจำไว้ตลอดทุกชาติเลยนะวา
พี่ดำเนิน
ผมคงต้องไปแล้วนะครับ แต่วาอย่าเสียใจอย่าร้องไห้เพราะชีวิตผมหรือวาอีกเลยนะ เพราะชีวิตวาเนี่ย ทุกโศกมามากพอแล้ว ต่อไปนี้ วาต้องมีแต่ความสุขนะ และเวลาเราคิดถึงกัน วาจะต้องมีแต่รอยยิ้ม นะครับ สัญญานะ
ค่ะ มาสัญญา
ว่า
ค่ะ
หัวใจของผม จะเก็บไว้ให้คุณคนเดียวตลอดทุกชาติไปเลยนะ แต่ผมจะไม่ลาวานะ เพราะผมรู้ว่าเราจะต้องเจอกันอี
ค่ะ เราจะรอนะคะ เราจะรอค่ะ
วันนี้ก็อะไรอยู่จ๊ะ มีพี่วัดด้วยป่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า เราอยู่กันมานี่ เกือบจะครบสี่ปีแล้วนะ
ค่ะ เวลาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย มันช่างรวดเร็วเหลือเกินนะคะ ผ่านไปเร็วจนเราตามไม่ทันเลยอะ
แต่พี่วัดไม่สนใจที่จะไล่ตามเวลาแล้วนะจ๊ะ พี่วัดอยากให้เวลาหยุดอยู่แค่นี้ พี่วัดมีความสุขมากเลยนะ เวลาอยู่กับว่า ว่ามีความสุขไหม
เวลาที่มีใครสักคนรักเรามากๆ ทำไมจะไม่มีความสุขล่ะคะ
นั่นแน่นี่ ไก่อบช็อกโกแลตสูตรพี่วัดเนี่ยอาหารค่ำของเราคืนนี้คงจะสุกแล้วมั้งจ๊ะ นะเดี๋ยวพี่วัดไปดูก่อนนะ
ค่ะ
อืมว่าเอากาแฟเพิ่มไหมจ๊ะ
อ๋อไม่แล้วค่ะ
เออเอา น้ำจับเลี้ยงไหมจ๊ะ <laughs> เออน้ำขิงร้อนเลยจ๊ะเอาไหม งั้น เอาน้ำใบบัวบกไหมจ๊ะ <laughs> พี่วัดล้อเล่นนะจ๊ะเดี๋ยวมานะ
ค่ะ
ภารกิจของผม เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ตามรหัสอาดัมอีวาแล้ว บนฟ้ามีที่ว่างมากมายสำหรับคนดีๆอย่างคุณ อาวา
ใช่วา บนฟ้ามีที่ว่างสำหรับวาเสมอ ท่าน ไปส่งเราบนฟ้าหน่อยไป
ได้สิท่าน อืมอ้อ แล้วอย่าเผลอจับแฮนด์อีกนะท่าน
เอา
บนเส้นทางที่ยาวไกลไม่เค ยจะลืมแม้นาทีว่าฉันมีวันวันนี้เพราะใคร เกิดเป็นความรักและความผูกพัน ที่ฉันยังคงซึมซับเก็บไว้ ความห่วงใยที่เธอมีกับใจที่เธอนั้นให้มาก็รู้ว่าเธอไม่เคยให้ใคร จะคอยรักษาดูแลอย่างดี ให้สมที่เธอทุ่มเท หมดใจ ยังคงมีลมหายใจไว้รักเธอ และเธอคือคนเดียวที่เป็นเจ้าของหัวใจ อยากให้เธอได้รับรู้จากนี้ไปจนตาย เธอคือรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ฉันมี สิ่งที่เต็มใจให้ฉันจะเก็บไว้ ยังคงมีลมหายใจไว้รักเธอ และเธอคือคนเดียวที่เป็นเจ้าของหัวใจ อยากให้เธอได้รับรู้จากนี้ไปจนตาย เธอคือรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ฉันมี ความห่วงใยที่เธอมีกับใจที่เธอนั้นให้มาก็รู้ว่าเธอไม่เคยให้ใคร จะคอยรักษาดูแลอย่างดี ให้สมที่เธอทุ่มเท หมดใจ ฉัน มีวันที่ดี ก็เพราะมีเธอคนนี้ หมดใจ ให้ฉัน หมดหัวใจ